สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยนะคะ ก็เป็นปีใหม่แล้วนะคะ ปี สองห้าหกเจ็ด แล้วนะ สวัสดีปีใหม่เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานอยู่นะคะ วันนี้เอิญก็มากับตัว Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส วี สำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก สีเทาดำเลย ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าหารถใช้งานอยู่ต้องแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ราคาของคันนี้นะคะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวดในการผ่อนของตัวรถนะคะ อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะ ลูกค้าที่มีรายได้นะคะ เป็น สอง เท่าของค่างวดนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อคนเดียวแบบไม่ต้องค้ำได้เลย เดี๋ยวเอิญจะพาไปชมนะคะ บอดี้ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้ก็เลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เข้ามาสวยมากๆ เบนซินล้วนนะคะ มาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบ multi reflector นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย นี่ ทะเบียนรถสวยๆเลยนะคะ ห้า ขอไข่กอไก่ เจ็ดสามสามศูนย์ ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้ว ตัวรถเขาก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านหน้ามาให้เรียบร้อยเลย นี่ สเกิร์ตด้านหน้ามีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะ พร้อมกับตัวยางที่จะได้เป็นยางใหม่ ดอกยางหน้ายางนี่ถือว่าใหม่เลยนะ บอกเลยว่าซื้อไปนะคะ ใช้งานได้เลย ตัวรถก็มาพร้อมล้อแม็กหล่อๆเลยนะคะ แต่งมาให้นะคะ ทั้งสี่เส้นหัวน็อตสี่รูแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวเบรกนะคะ ที่เขาก็แต่งมานะคะ จากเจ้าของคนเดิมนั่นเอง นี่ กระจกหน้ารถนะคะ เดิมๆมีโลโก้ Honda ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หมดอีกทีเดือนพฤศจิกายนเลยนะ นี่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดฟิล์มรถนะคะ มาให้รอบคันแบบนี้เลยนะคะ พร้อมคิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อย เจ้าของคนเดิมดูแลมาอย่างดีเลยนะ ตัวรถนะคะ ไม่มีตากแดดมาเลยนะคันนี้สวยมากให้เห็นตะเข็บกันเลยนะคะ รถนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีที่จับเป็นแบบโครเมียมมาให้ เซ็นทรัลล็อกรถด้านซ้ายด้านขวามีมาให้เรียบร้อย กระจกรถนะคะ เดิมๆเลยของ Honda นะคะ แบบนี้นี่เลย Honda นะคะ อยู่ครบเลยนะ มาดูที่แม็กเส้นที่สองกันบ้างนะคะ ก็สภาพสวยนะคะ แม็กสีทองแบบนี้นะคะ ได้ยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าศูนย์ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้หล่อๆ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ที่จริงคันนี้นี่เขาให้สเกิร์ตมารอบคันเลยนะ นี่ด้านหลังก็มีมาให้นะคะ ไฟทับทิมคู่หลังนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อย ไฟด้านท้ายนะคะ เป็นแบบฮาโลเจนแบบนี้เลย มีสปอยเลอร์นะคะ ติดมาให้หล่อๆเลยนะ พร้อมไฟเบรกนะคะ ดวงที่สามมาให้เรียบร้อย ทะเบียนรถเขาก็สวยเลยนะคะ ถูกชะตาใครก็โทรมาหาเอิญได้นะคะ บอกเลยว่าครบเครื่องมากๆ เขามีนะคะเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะคะสองจุดแบบนี้เลย นี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคัน มีตัวไล่ฝ้ามาให้ขับกลางคืนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ หรือว่าขับฤดูฝนนะคะคันนี้ก็มีตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อย พร้อมครีบฉลามนะคะ ด้านบนหลังคาก็มีมาให้เช่นเดียวกัน นี่ ภายนอกนะคะ ตัวแม็กนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ รายละเอียดรอบคันเลย นี่ พร้อมกับโลโก้ Honda ที่กระจกนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง รถสวยมากคันนี้ นี่ ตัวแม็กนะคะ เส้นที่ สี่นะคะ รอบคันเขาก็สวยแบบนี้เลยนะคะ ใครที่แบบว่าสนใจอยากทักมาดูรถนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพ เปิดทุกวัน เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นนะคะ นัดหมายมาดูรถกับเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ คันนี้ค่างวดในการผ่อน เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เจ็ดสิบสอง งวด เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้ก็รีบเลยนะคะ ติดต่อหาเอิญได้ เดี๋ยวเอิญพาไปชมภายในรถนะคะ ของคันนี้กันบ้างดีกว่า เราไปชมภายในกันเลย ในส่วนของภายในรถนะคะ เอิญพามาดูกันเลย ตัวนี้นะคะเขาก็มาที่ฝั่งประตูรถเขาก็จะเป็นตัวหนังนะคะ พร้อมเดินด้ายตะเข็บเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวโลหะ ตัวรถนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้เรียบร้อย กระจกปรับไฟฟ้าคนขับนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ว่ากดบานเลื่อนได้นะ มาพร้อมกับตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้ มีโหมด Econ นะคะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวซ้ายขวาจะอยู่ด้านขวานั่นเอง นี่พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลย มีถุงลมนิรภัยมาให้อีกสองใบนะคะ หน้าปัดตัวรถก็จะเป็นทรงกลมนะคะ มีไฟสีฟ้าน้ำเงินแบบนี้เลย นี่ ตัวนี้ได้จอทัชสกรีน แอร์ปรับออโต้ ปุ่ม Engine Start เกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังเรียบร้อยหุ้มมาดูดีมากๆ พร้อมเดินด้ายตะเข็บนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้เลย นี่ รถสวยมากในส่วนของภายในฝั่งของคนขับนะคะ แล้วก็เดินพาไปดูนะคะ ฝั่งด้านหลังกันบ้าง นี่เลย ในส่วนของด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นั่งได้ประมาณ ห้า ที่นั่งนะคะ ใครที่แบบว่ามีครอบครัวหรือว่าต้องการติดตั้งคาร์ซีทนะคะ เขาก็มีมาให้ด้วย นี่ อันนี้คือตัวเบาะนะคะ ที่ติดตั้งมา ตัวนี้เขาก็มีที่พับนะคะ นี่เลยพนักอิงไหล่มีที่วางแก้วมาให้อีกสองฝั่งนะคะ ใครที่แบบว่ามีแพลนอยากจะได้รถเก๋งสักหนึ่งคันนะคะ คันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ ถามว่าทำไมถึงดี เพราะว่าเขาเป็นเครื่องพันห้าประหยัดน้ำมันเครื่องเบนซินด้วย ตัวรถสวยพร้อมรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟก็ดูแลให้นะคะ ตัวนี้สวยมากทุกคนบอกเลย ผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง นะ นี่ ด้านหลัง เรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะหรือเปล่า โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ คันนี้เขาก็มีผ้ายางปูมาให้ของ City เรียบร้อย เรามาดูรายละเอียดของโครงสร้างกันบ้าง นี่ เม็ดอาร์คนะคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีไขเลย ไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ เพื่อการันตีนะคะ ว่ารถไม่มีโดนท้ายมาแน่นอน แล้วก็สีเดิมนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ พร้อมกับตัวรายละเอียดทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆแบบนี้เลย นี่ สวยมาก เขามีกล้องหลังมาให้ด้วย เดี๋ยวเอิญพาไปดูนะคะ ด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า นี่เลย ห้องเครื่องนะคะของคันนี้ ชึบเปิดมือเดียวเลยพึบนี่ เครื่องรถนะคะ เป็นหัวใจหลักของรถนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมาก ห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆเลย นี่ รายละเอียดมาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดแผ่นนะคะ กันความร้อนด้านหน้าก็อยู่ครบ สติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้พร้อมกับเลขตัวรถนะคะ รายละเอียดต่างๆ อยู่ครบแบบนี้เลย ใครที่ สนใจหรือว่ามองหาคันนี้อยู่นะคะ ก็ สามารถนัดมาดูรถกับเอิญได้นะคะ หรือโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย ย้ำราคากันอีกทีนะคะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ สนใจรีบติดต่อมาหาเอิญได้เลย ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ